Oh my god hello เฮ้นี่ดูนี่ที่ทุกคนสวัสดีครับทุกคนดูนี่ วันนี้เราอยู่กับเจ้าช้าง โอ้นี่เจ้า elephant โอ้นี่ crocodile ก็มีนี่ เอ่อ horse ม้า เฮ้ยเจ้าหนูแฮมสเตอร์ ว้าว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 ดูนี่สิทุกคนพระเจ้าจอร์จ นี่ โอ้โหนี่ elephant ช้าง crocodile crocodile โอ้ เจ้าสองตัวนี้มาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวให้เขาเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่เดี๋ยวให้เขาเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลย เฮ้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  โอ้โน ว้าว แฮมสเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากระต่ายโดนช้างเตะ โดนช้างเตะเหรอ โอ้ มามามานี่มาหา นี่สัตว์เลี้ยงของเรา พาสัตว์เลี้ยงของเราออกมาเดินเล่นนะครับ นี่ก็ crocodile รับง่ายง่ายงับงับงับตูดไปเลย เฮ้ดูนี่สิเฮ้ come on Oh my god let's go Oh let's go โอ้โห no โอเคทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ ลืมกด subscribe แล้วกัน กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ โอ้ นี่เพื่อนๆของเขาเต็มไปหมดเลยทุกคน โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย